สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน วันนี้ก็สิพาเลาะสวนอีกแล้วพี่น้อง สิพาเลาะเบิ่งสวนพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้ มีแสงแดดแล้วก็มีแสงลมนำ <laughs> ทั้งแสงแดดทั้งสายลมพี่น้องเอ้ย เว้าผิดเว้าถูกสับสนปนปีกันไปเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงฟื้นต้นเนาะพี่น้อง ฟื้นต้นฟื้นใบ ออกมาแล้ว ได้แล้วหนึ่งยอดพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งยอด เพราะว่าลงสานนี่เฮาต้องให้มันได้สามยอดพี่น้อง งานเฮ็ดสวนทุเรียนกะสิดูแลไปแบบนี้แหละพี่น้อง ลมเย็นดีดีพี่น้องเอ้ย อันนี้ได้แล้วยอดหนึ่งพี่น้อง ยอดที่สอง ยอดที่สามคือลงสานพี่น้อง ถ้าได้ยอดที่สามแล้วก็ลงสานเอาดอกเนาะ ลงสานเอาดอกเอาหมากพี่น้อง พาเลาะเบิ่งสวนก่อนพี่น้อง อันนี้แปลงหม่องอยู่พี่น้อง หรือว่าสวนหม่องอยู่เนาะ บรรยากาศดีก็เลยพาพี่น้องเลาะสวนอีกแล้ววันนี้ พาเลาะสวน ชมบรรยากาศอยู่ในสวนพี่น้องเอ้ย งานสวนเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮาต้องดูแลใบมันให้สมบูรณ์อยู่ไปสิ ถ้าใบสมบูรณ์อยู่ไปสิ เฮาก็เวลาลงสานเอาดอกเอาหมาก เฮาก็แขวนลูกได้หลายพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ต้นน้อยนี่เป็นโรคพี่น้อง แต่ว่ารักษาหายแล้ว อันนี้เขาเอิ้นท็อปลงเนาะพี่น้อง ท็อปลง อันนี้หายแล้ว เซาแล้ว เซาแล้ว ดูแลเซาแล้ว เฮ็ดงานสวนก็อยู่กับฮั้วกับสวนพี่น้องเอ้ย ก็พาเลาะฮั้วเลาะสวนคือเก่า คือเก่าเหมือนเดิม คือเก่าเหมือนเดิม เห็นบ่พี่น้อง ถ้าใบสมบูรณ์อยู่แบบซี้ เวลาเฮาลงสานเอาดอกเอาหมาก เฮาแขวนลูกก็ได้หลายพี่น้อง แขวนลูกก็ได้หลาย เพราะว่าต้นมันสมบูรณ์ ใบสมบูรณ์พี่น้อง ต้นบ่ได้โทรมเนาะ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ดูแลสวนก็ได้ ดูแลสวนหรือว่าเบิ่งสวน ใบก็สิสวยงามแบบนี้ตลอด ก็คือว่าบ่มีโรคหยังเข้ามาใกล้พี่น้อง การเฮ็ดสวนทุเรียนต้องเอาใบแบบนี้พี่น้อง ใบต้องอยู่แบบนี้ ต้นก็ต้องสมบูรณ์แบบนี้ บัดเฮาแขวนลูกเฮาก็ได้หลายพี่น้อง แขวนลูกหรือแขวนหมากนั่นเองพี่น้อง หมากทุเรียนนั่นเอง ภาษาบ้านเฮาก็หมากเนาะพี่น้อง ต้นก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง พอดีงาม พอดีพองามพี่น้องเอ้ย มีอยู่ในนี่ก็ 130 ต้นพี่น้อง ในสวนนี่มี 130 ต้น สวนนี้มี 130 อีกสวนที่สองพี่น้องก็อยู่บ่องอยู่คือกันเนาะ สวนที่สองก็มีอยู่เท่าใด 90 ต้นพี่น้อง สวนแปลงใน 90 ต้นพี่น้อง อันนี้สวนหม่องอยู่พี่น้อง อันนั้นก็หม่องเพิ่นให้อยู่เนาะ เฮือนเพิ่นให้อยู่ หรือว่าขนำบ่อนให้เพิ่นอยู่พี่น้อง ขนำเพิ่นให้อยู่หั้นนะ เว้ากับหน้ากับหลัง ผู้เว้าก็ได้ อันนั้นก็บ้านเจ้เพิ่นพี่น้อง ต้นทุเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็เอิ้นเฮือนเนาะพี่น้อง ภาษาบ้านเฮาก็เฮือน หม่องเพิ่นให้อยู่อะนะ เฮือนหรือว่าบ้านเพิ่นเอิ้นขนำพี่น้อง ขนำเพิ่นให้อยู่ในสวนพี่น้อง เฮาดูแลสวน เฮาก็พักกับเพื่อน อยู่กับเพื่อนเนาะพี่น้อง บรรยากาศในสวนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ได้ไปแล้วยอดหนึ่งพี่น้อง ยังอีกประมาณสี่ยอดหรือสามยอดนี่แหละพี่น้อง ก็ลงสานเอาดอกเอาหมากเนาะ เฮาก็เริ่มลงสานบัดทีนี้ ลงสานเอาดอก เป็นดอกแล้วก็เป็นหมากพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายดอก ดูแลต้นทุเรียนก็ได้ เฮ็ดงานสวนก็ได้ไปเรื่อยๆ ครบรอบลงสาน เฮาก็ลงสาน คือกันกับเฮาเฮ็ดไร่ใส่นานี่แหละพี่น้อง เฮาเฮ็ดนาก็ถึงเวลาเฮ็ดนา ดำนา เฮาก็ฮอดหน้าดำนา เฮาก็ดำนาเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ใบเหลื่อมหยิบๆ แบบนี้นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลงสานเอาหมากนี่ ส่ำสิแขวนเอาลูกมันแหละ เต็มที่ไปเลย บ่มีโทรม บ่มีหยัง ต้นเสมอจิตเลยพี่น้องเอ้ย พวกต้นเสมอเลย ตอนนี้เพิ่นแซมใส่พี่น้อง มันก็เลยน้อย ต้นน้อยเนาะ แต่บางต้นนี่ลงได้เบิดพี่น้อง ลงสานเอาหมากได้เบิด เพราะว่าต้นมันเสมอกันเบิดเลย อันนี้ยอดที่หนึ่งพี่น้อง อันนี้ยอดที่หนึ่งแล้ว ออกยอด ได้ยอดที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวยอดที่สอง ยอดที่สาม เฮาก็ลงสานได้เลยบัดทีนี้ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ต้นทุเรียนก็ได้ ต้นอย่างสวยงามเลย บรรยากาศค่อนๆครึ้มค่อนๆแดดอยู่พี่น้อง พาพี่น้องเลาะส่ำนี้แหละพี่น้อง แล้วจังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ให้เบิ่งไปทีละขั้นตอนพี่น้อง สิช่วงฉีดยาหรือพ่นยาอีหยังก็ให้เบิ่งไป จนฮอดเท่าได้ตัดลูกขายพู้นแหละพี่น้อง